สวัสดีครับครูหนอนครับ วันนี้จะชวนเพื่อนๆมาดูแลสุขภาพตัวเองแบบง่ายๆ ผมทำแบบนี้มาเมื่อกลางปีที่แล้วนะฮะ วิธีก็ง่ายๆเลยที่ผมนั่งอยู่เนี่ย เรียกว่าตู้อบไอร้อน เวลาเข้ามานั่งเนี่ยอุณหภูมิมันจะเริ่มต้นที่ประมาณ 30 องศา แล้วจะค่อยๆขยับขึ้นทีละ 0.1 นะฮะตอนนี้ผมนั่งมาเนี่ยอุณหภูมิมันไปใกล้ๆเกือบจะครบเวลาที่กำหนดแล้ว ก็คือพอครบประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยอุณหภูมิจะขึ้นไปที่ 50 องศา แต่ว่าเนี่ยถ้าที่เหงื่อแตกพลั่กเลยเนี่ยแต่ผมไม่ได้รู้สึกว่าร้อนว่าทรมานนะฮะก็ อาทิตย์หนึ่งมาครั้งหนึ่งนะฮะเราอยู่ที่ชินเขต 2 ซอยงามวงวาน 47 ผมรับเนี่ยเฉพาะเพื่อนๆกับลูกศิษย์ผมเท่านั้นบุคคลภายนอกไม่รับ ใครสนใจเนี่ยก็ติดต่อมาทางไลน์ส่วนตัวผมนะฮะแล้วก็นัดหมายวันที่จะมาแล้วผมจะพามา สวัสดีอีกครั้งฮะเมื่อกี้ลืมพูดถึงผลที่ได้รับ คือผมจะพูดถึงผลที่สำคัญสำคัญก่อนนะก็สำหรับนักแปลเนี่ยเราทำงานกันแล้วเราก็จะรู้ว่าเราเป็น OfficeSyndrome ซึ่งผมก็หาวิธีรักษามาเนี่ยหลายวิธียาอะไรที่เขาว่าดีเนี่ยลองมาหมดแล้วหมอนวดอะไรเงี้ยลองหมดแล้วแต่มานั่งตู้เนี่ยคือจากเดิมนะสมมุติว่าระดับความปวดเมื่อยเนี่ยอยู่ที่ 100% เนี่ยหลังจากที่นั่งตู้มาเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยความปวดเนี่ยมันลดลงไปมากเหลือแค่ประมาณ 10% ของที่เคยเป็นเดิมนะฮะแต่ถ้าวันไหนเครียดจัดหรือว่าเล่น Facebook มากไปเนี่ยระดับความปวดเมื่อยก็จะอยู่ที่ประมาณ 30% ทีนี้พูดถึงผลพลอยได้ที่ดีที่สุดเนี่ยนะที่เห็นชัดเจนเนี่ยก็คือเดี๋ยวซูมเข้ามาใกล้ๆนะฮะจะเห็นว่าผมเนี่ยผิวเนียนมากปีนี้ผมอายุย่าง 54 แล้วนะครับเพื่อนๆที่สนใจก็อย่างที่บอกนะฮะติดต่อมาทางไลน์ส่วนตัวผมแล้วนัดหมายกันแล้วเดี๋ยวผมพามาสวัสดีครับ